นี่นะ แบตเมื่อไหร่จะขึ้นแล้วใน20เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ เธอทำอะไรอ่ะอุ้ย อีชั่ว
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
มันล้อเล่นมันไม่มีโต๊ะ ผี กูนึกว่าถ่ายอะไร อีชั่ว
คือแบบพอมาทำไม
เละ เกือบหยิบขวดสเปรย์
อุ้ยอุ้ย ทำท่ายังไงนะทำท่ายังไงนะ ทำท่ายังไงไม่มาชี
ชาติชั่ว ดอกวางแผนกัน
ไม่รู้จริงๆไม่แบบ
อันนี้ก็อยู่นิ่งเลย เมื่อกี้จะนงจะหนี
นะ ถือขวดสเปรย์ ถือขวดสเปรย์ไว้พร้อม ขวดสเปรย์ต้องไว้ตรงไหน ขวดสเปรย์ต้องเอาไว้ตรงไหนนะเวลานอนอ่ะ เวลานอนขวดสเปรย์ต้องเอาไว้ตรงไหน
ตรงหัว หรือว่าข้างตัวกอดไว้อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยว
นี่มีแมสปิดจมูกด้วย
แล้วปกติถ้าบอกว่าจะตดทำยังไง นอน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 เวลาที่บอกว่าจะตดนอนแล้วทำไง นอนนอนแล้วทำไง
ก็นอนแล้ว
เออเอาอะไรปิดบ้าง
จมูกไป
อุปกรณ์ป้องกันตัว
แล้วก็คุมโปง
เออแล้วอันนี้ต้องใช้ไหมเมื่อวานนะ
อันนี้ด้วย
อีหายใจออกไหมเนี่ย
สองชั้นยังเอาไม่อยู่
สรุปไม่ได้ตาย
โอ๊ยปวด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 
สรุปแบบว่าไอ้ตัวนั้นอะ ไม่ได้ตายเพราะว่ากลิ่นตดนะตายเพราะหายใจไม่ออก
โอ๊ยปวดตดปวด
พอเลิกเล่น